เล็บแล้วกัน
ใจเย็นๆเออมีตำหนิอยู่แล้วอ่ะ อืมตรงเนี้ย ตำหนิจาก วาย จี เลย
ไป แกะไงก่อน
เปิดได้ไหม
A few moments later.
แป๊บหนึ่ง
วันนี้ Lisa ได้ออกมาไหม
Six and a half hours later.
อือหือ อ่าได้การ์ดน่ารักด้วย
อันนี้เท่อะสวยจูง โอ้เซ็ตเรียบๆอย่างเงี้ยเท่สุดละ เนื้อเพลง รักฉัน Money ที่การใช้คิดเนาะอือฮึ ร้อย หนักว่ะ หนักเลย
ได้ถุงไหม
แป๊บนึง อู้ ได้การ์ดเดิมการ์ดใส การ์ดใส Lisa Dear Blink in Thailand รักทุกคนนะ สองอัน วาจีแถมแค่นี้เองเหรอ ทำไมของโรเซ่ได้เยอะกว่า
หรือว่าต้องไปหน้าช็อปหลักที่หน้าช็อปก็ได้
อืมหน้าช็อปได้เร็วกว่าด้วย สองเวอร์ แบ็กกับโกแกะอันไหนก่อนเดียว อันไหนก่อนดี โกก่อนแล้วกัน แบ็กรอก่อนลูก อู้อ่ะ โอะ ออกมาหมดเลย ซีดี ไม่น่าจะเหลือ Golden Ticket แล้วแหละ Golden Ticket ไม่ต้องหวัง โปสเตอร์
อืม
ข้างหลังมีรูปอ่า
ของเซ็ตคนรวย
ก็คือเซตเศรษฐีนีกับเซตเลเซอร์ การ์ดเพลง
เฮ้ยให้ลูกสาวให้การสมัคร
การ์ด
ไม่ใช่อาจจะไม่พอลอยพอลอยไหม
โพลารอยด์โพลารอยด์ อ่า โพลารอยด์ น่ารักนะ การ์ด มีใบเดียว เราจะได้ใบแรหรือเปล่า ใบเดียวเฮ้ยเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าในอัลบั้มอะการ์ดในอัลบั้มถ้ามันเป็นการ์ดธรรมดาเราเราจะได้หลายอันปะ ถ้ามันเป็นการ์ดแรเราจะได้อันเดียวปะอันเนี้ยอันนี้คือการ์ดแรปะ
การ์ดแรกจะได้สองอันพร้อมกับการ์ด
อ้าวอันนี้ธรรมดาเหรอ
ไม่รู้ลองดูก่อน
ไม่ไม่ต้องรู้ละ อ่ะ
แรไม่แรอะเช็คก่อน
แรปะวะ <laughs> ไม่รู้หรือเป็นการ์ดธรรมดา แต่รูปมันนี้ไม่ค่อยชัดเลยอ่ะ ก็คือได้เซต โพลารอยด์ปะ ไม่ใช่ได้เซต สาวเลเซอร์
อืมคาริเซ่
สาวเลเซอร์นันโก้จริงๆทั้งโพลารอยด์ทั้งการ์ด อันนี้ไม่ค่อยชัดปะ
สาบานว่าของ วาย จี
วาย จี ปริ้นดีๆหน่อยดิ <laughs> อ่ะแล้วก็ photobook
ดังแกรบ
ของใหม่ของใหม่ของจริง photobook แบบโก กว่าจะได้บ้ามมาฮัลโหล รอบนี้รอกี่เดือนวะ
หลายเดือน ไม่ใช่การ์ดแรกครับการ์ดธรรมดาครับ
การธรรมดาอ่า เสียดายอ่ะ แล้วทำไมคนอื่นเขาได้การ์ดหลายใบกันจังอ่ะ หน้านี้คืออะไรหน้านี้คือปริ้นไม่เสร็จปะ
ใช่
ลืมแปะรูปปะหรือยังไง วาย จี คนอื่นเขามีอย่างนี้ไหม
เขาคงมีเหมือนกันแหละ
โอ
โอ้
้ โกอ่ะ โกจริง
จะได้ตั๋วไหมอยากรู้
ไม่ได้
เหรอ
จริงๆมันไอหน้าเนี้ยมันควรเป็นแบบนี้ปะสีขาวธรรมดา
ไม่มันอาจจะมีนัยยะสำคัญหรือเปล่า
เนี่ย อะไรอะนัยยะอะไรอะ
จงจ้องมองที่จุดนั้นแล้วคุณจะมีสมาธิ
เนี่ย งง มันควรเป็นสีขาวธรรมดามากกว่าว่ะ
สาวเลเซอร์นั้นโก้จริง ทำไมลายเซ็นเหมือนจีซู อ๋อตัวตัว L
ตัว L ตัว L
โทษโทษโทษครับโทษ
สาวเลเซอร์ อ่าอุ้ยดูดิ
อ่า
จะแหกอยู่แล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย วาย จี ฮัลโหล เอ้ยรูปนี้สวยนะ รูปนี้น้องน่ารักนะ
แต่อ่า
เออโอ้ยดูดูดู
อันนี้ถ่ายอะไรน้องอะ
คืออะไรอ่ะนี่คืออะไรอ่ะ
เป้าขาแขน
ไม่ใช่ มันคือไมโครโฟนป่ะ
มือ
มันคือไม่รู้อ่ะ
เสื้อ
มันคืออะไร เดี๋ยวกลับไปดูรูปรูปอื่นที่น้องใส่ในเสื้อดิ
นี่นี่นี่
อ๋อมันคือกางเกง
คือผ้ากางเกง นี่ไงน้องนั่งเราก็ตั้งขึ้น
เออ ขา อ๋อตัวตัวเอวน้อง
เอว
อ๋อ โอเค โอเค
มึงถ่ายอะไรกูไม่เข้าใจ
เอ้ยชอบชอบอันนี้มาก รูปนี้สวยมาก อ่ะได้โพลารอยด์เล็กปลอบใจ ชอบชอบชอบเซตเนี้ย
เซตนี้เหมือนคีโอพัตตาเบาๆ หรือคิดไปเอง
เออมีความแบบ
รวยอ่ะ
รวยทุกเซต พูดเลยเศรษฐีนี
อันนี้คือ เลอะหรือเปล่า
จงใจเขาจงใจมันเป็นสไตล์
อ๋อสไตล์เหรอ
เออ เนี่ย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  โห สวยว่ะ
ถ้าเป็นการ์ดรูปนี้จะ เป็นการ์ดเล
Street Girl จริงดิ
ถ้าเป็นรูปนี้นะ
ท่าไง
ถ้า
ไม่เป็นไรเรามี back เว้ย เรายังมีลุ้น back เวอร์
ยัง
อุ้ยอันนี้สวย รูปนี้น้องสวยจุง
ตัดทิ้งเลยไหมตัดออกไปแปะ
แป๊บนึง
ยังจะกล้าที่จะลุ้น
อ่ะ เปิดเร็วๆอยากดู อ่าทำทำไมเซตเศรษฐีนี้มีแค่เนี้ย
ยังไม่หมดเปล่านี่
อ๋ออ๋อ มีอีกว่ะ นึกว่าหมดแล้ว
น้องร้องไห้แล้วเรียกเซตน้องว่าเซตเศรษฐินีอะ
เซตนี้ดูรวยอ่ะ ดูแบบ จริงๆน้องก็รวยทุกเซตแหละ แต่เซตนี้ดูมีความ มีความรวย มีความอาร์ต
พูดชัดๆด้วย
รวย โอเค
เดี๋ยวโดนแบน
จบ
อันนี้มีอันนี้ Lisa
หมดแล้ว Lisa จบ อ่ะ อือ แป๊บนึง แกะพลาสติกก่อน
ก็จะเป็นรอยเพราะเล็บนี่แหละ
ไม่เป็น
ใครเป็นคนแกะ แต่ใครเป็นคนซื้อ ต้องมายืนดูด้วยเพราะว่าเป็นคนซื้อนะ ดูดิเป็นรอยหมดแล้ว
เป็นรอยอะไรวะเพิ่งแกะมาเมื่อกี้เอง
อืม เป็นรอยง่ายเลย
แต่แบบมีความเป็น soft matte
อ่ะ
เออ อันนี้เซ็ตคุณครู โฮ
คุณครูอะไรน่ารักขนาดนี้
มีซีดีเหมือนเดิม โปสการ์ดน่าจะเหมือนกับทุกบั้มมั้ง
โปสการ์ดคนละรูป
เอ้ยไม่ใช่คนละรูปเหรอ
อืม
นี่เซ็ตคุณครู
คุณครูถ้าคุณครูสวยขนาดนี้ผมไปเรียนทุกวันเลยครับ
ผมว่าเซตคนครู ไม่ใช่เซตคุณครู
อ๋อโอเคโอเค
โอ้ แล้วก็เนื้อเพลง ก็คือเซตธรรมดาแหละ อ่ะ เปิดเลย
อ่ะเดี๋ยวเปิดเลย
เอ้ยอันนี้น่ารัก อันนี้ อันนี้อันที่เซตที่เราชอบปะ
ใช่
โพลารอยด์เซตที่เราชอบปะ
งั้น มีความเป็นไปได้ว่าการ์ดเราอาจจะได้ใบนี้หรือเปล่า
อ่า
ลองดูสิ
อ่ะ เปิดเลยมา พาม
เฮ้ย
อันนี้ซัดการ์ดซัดว่ะ การ์ดสาวดีแท็ก
เฮ้ยแลปะเนี่ย
เอ้ย เอ ไอ เอส
แลปะเนี่ย
แลเหรอ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ธรรมดา
ไม่มีเนี่ย อ๋อธรรมดาว่ะ
อ่ะอันนี้ เออ ทำตื่นเต้น ธรรมดา
อืมแลต้องเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคน
ไม่ได้
ซึ่งไม่ได้เลย
อ่ะ กับเซตสาว เอ ไอ เอส
สาว เอ เอส จะอยู่ในเซตนี้นะ
อืม อ่ะ ก็
คือไม่ได้เลยนะฮะ
ธรรมดา ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
เราซื้อเพราะเรารักน้องครับ
หน้าปกเป็นเซตคนคูลๆ คนเท่ๆ
ชีวิตเรา เป็นคอนเซ็ปต์อีหยังวะนะแต่ว่าสวย
เออ คอนเซปต์แบบ ถ้าไม่ใช่น้องใครจะเอาอยู่ ตัว L
เพชรนี่ใส่มาทำไม
ศิลปะ
เนี่ยเราเป็นอะไรชอบใส่ขาน้อง
ขาน้องยาว
น้องบอกรู้แล้ว
ขาน้องยาวจริง
ดวงตาคือหน้าต่างของหัวใจ
คอนเซปต์ในอัลบั้มน้อง art art เนาะ แบบ cool cool art art
นี่ไงนี่มาอะไรกันปะเขาตั้งใจ
อ๋อไม่ได้ทำผิดเนาะ
เอ
<laughs> จริง
อ เออนี่ก็
โอเค
เซ็กซี่
อะไรมึงเนี่ย
ก็กูช่วยเพิ่มคำบรรยายโอ้ชอ้บเซตนี้มาก
โอ เซนนี่เท่อะเดี๋ยวเดี๋ยวลืมลืมดูหน้าจอ
เราอยากได้หมวกมาก
ซื้อทันปะไม่น่าทันแล้วมั้ง
หาซื้อได้แต่ว่าพันกว่าบาท
หมวกแบบขายหมดเร็วมาก
ไม่มี restock ด้วย restock แป๊บเดียวหรือเปล่ารอบหนึ่งมั้งมันก็หมด
เซนนี่สวยอะ
จะซื้อคำว่าอะไร
ที่ที่พี่จีซู
ที่พี่จีซูใส่คำว่าลาลิสาใช่ใช่ใช่พี่จีซูใส่ว่า
cover ปะ
Lalisa ไม่เหมือนแค่หมวกพี่จีซูใส่ Lalisa
อืมเล็บเขาก็ไปทำร้านเดียวกันเด้อว่าไม่ได้
เฮ้ย รองเท้ายังใส่เหมือนด้วยว่าไม่ได้
คือน้องเอามาให้ใส่หรือว่าขโมยน้องใส่
กูว่าน่าจะขโมยชุดน้องนั่นแหละนะอยู่ด้วยกันก็แกแก
อ่ะมีอีกหน้าหนึ่งโอเคไม่มีอะไรอ่านี่คอนเซปต์
อันนี้ไงเอ
เอ ไอเอส
ไอ เอส จริงๆอาจจะมีอะไรที่มากกว่านั้นแต่มองแล้วคิดอย่างอื่นไม่ได้เลยจริงๆ
คอนเซปต์สาว เอ ไอ เอส อ่ามีความแบบวิงวิงนี่อะไรแต่รูปเซตนี้ดูฟุ้งๆนะถ่ายดูฟุ้งๆอันนี้ฟุ้งสุด
ฟุ้งเพราะไม่เห็นอะไรเลยคือตั้งแต่ภาพนี้ยันภาพสุดท้ายนะครับไม่มีไหนที่ชัดเลย
อ่ะแล้วก็กระแทกกล้องด้วยหนึ่งโอเค
อ่ะ
จบการ
อ่ะเดี๋ยวเอามาวางเทียบนะฮะ
สามเวอร์มาดิแล้วก็ได้การ์ดอันนี้มาสามใบเพราะเราซื้อไปสามบัมครบทุกบัม
เอ่อนี้อยู่ตรงนี้ส่วนอีกอันนึงใส่ใส่ซองไปแล้วอะ
ของคิดใช่ไหม